สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบัวหลันได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า จำเลยที่สองข่มขู่พยานแล้ว อีเนรคุณ แม่มัน ฝากคนมาบอกนะแต่ว่า หมายศาลกำลังมา อ้าว อีหอยหลอด หมายมันก็ต้องมาถึงพยาน ให้ไปให้การในศาล มันปกติอยู่แล้ว มึงจะมาขู่ทำหารากอะไร หรือหวังจะให้แม่มึงตกใจตาย อีลูกเนรคุณ บอกลูกมึงสองคนด้วย หมายศาลกำลังจะถึงเหมือนกัน ให้ไปเป็นพยานด้วยว่า พ่อมันเตะหมาตับแตก ตบแม่จนอ่วมอรไทย เหล้าเมาเหล้าขาว เด็กมันพูดความจริง อย่าโกหกมันนะอีจำเลยที่สอง ตอนผัวมึงเอาแส้ไล่ตีลูก มึงดัน ยืนดูไม่ปกป้อง พอลูกมันจะพูดความจริง มึงก็รับให้ได้นะจ๊ะ รับไม่ไหวก็ผวา เข้าอ้อมกอด ไอ้หมูโสโครกสิ มึงชอบไม่ใช่เหรอ บีบน้ำตา ให้ไอ้หมูด่าแม่มึง อีสันขวาน กูหยาบบ้าง แบบไอ้หมู อีดอกมึงรับให้ได้นะแจ๊ะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตัวเชื้อโรคโสโครกจริงๆ ป้าคะ เลือดในอก ให้ลูกดื่มกิน ใช้ไม่ได้กับลูกบางคนไหมคะ ป้าบัวหลันได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า มีอิเนรคุณแม่บางคนอ้างว่ายายเลี้ยงมา เดี๋ยวต่อไป พอลูกตบมัน ลูกจะบอกแบบเดียวกัน มึงไม่ได้เลี้ยงกูมา ยายเลี้ยงกูมา คนที่อยู่ซอยผมมันด่าแม่มันว่าถ้าโง่นักก็ไปตายซะ รุ่งเช้ามาแกตายจริงๆ โดนรถชนตาย ต้องชั่วแค่ไหน แช่งให้แม่ตัวเองตาย ใครก็รู้ทั้งหมู่บ้าน ว่าจำเลยที่หนึ่งมีพฤติกรรม ชอบทำลายข้าวของ และตบตีกับจำเลยที่สองเป็นประจำ ตอนนี้น่าจะรู้ทั่วโลกแล้วค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า มีแถวแถบแนวป่าดิบชื้น ลุ่มน้ำอเมซอนยังไม่รู้ พวกลืมตาไม่ขึ้น ช่างหัวมันเถอะค่ะ ผลักลงน้ำ ช่างตายโลด อย่าอย่าน้ำจะเน่า ทำลายปะการังสีดำ เกิดมลพิษทางน้ำได้ ขุดดินกลบเลยค่ะ น้ำไม่เน่าแน่นอน ดินเสื่อมสภาพอีกล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า พอแล้วแยกกันไปนอน มานีหัดนอนกลางคืนบ้างนะ สงสาร ขุมตา ฮ่าฮ่าฮ่า ฝันดีค่ะ ครับผม เอาเกลือโรยฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะ น่าจะแรง ฮ่าฮ่าฮ่า ยังไม่ชินอีกแล้ว มานีนอนสว่าง งีบอีกทีตอนบ่าย เจ้านายไม่อยู่ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้นางเถิก เต้นสั่นระริกระรี อาการสุดคัน คันหนักไปเลยค่ะ ที่หลังบ้านหนูมีหมามุ้ย อยู่นะคะ จะส่งไปให้อีเถิก ดีไหมล่ะ คันที่ไหนคะ ตรงนั้นมั้ง เห็นมันเกาะ เห็นมันแกะยิกยิก อีลูกอกตัญญูใหญ่ ปลอบ ทั้งเชื้อทั้งไส้ทั้งตับ บ่มีไผเกินอีหลี ป้อยลมลมเด้อ ไผอยากรับ ก็รับเอาไปโลด แต่เองเขาอยากกินแมงกุดจีอ่ะ หามาทอดให้เขาหน่อย มาคืออยากกินตอนนี้นอตัวเอง เขาอารมณ์กำลังขึ้น จอนสิ้นใส่คักๆแล้วเด้ ต้องการระบาย เยอะแต่เอง ถ้าเกิดโมโหเขาต้องกินของแปลก อารมณ์จะได้เย็นลงจ้า คนที่ทำให้แม่ตัวเองทุกข์ใจ บาปจะข่มหัวมันเองค่ะ ขี้กากจะขึ้นหัวมัน ด้วยนะจ๊ะ วันไหนมันไร้สด จะเข้าไปแถลงถามมันว่า น้องโอมมี่เฟซไหน ถ้ามีจะได้เข้าไปถามน้องว่า รู้สึกยังไงที่แม่โอมปล่อยให้คนอื่นด่ายาย และแช่งให้ยายไปตาย เดี๋ยวมานี่ดูต้นทางให้นะคะ เราจะทำอะไรต้องรอบคอบนะครับ เพราะอาจจะเข้าไปเล่น มันได้ครั้งเดียว มันต้องบล็อกเราแน่ๆ เป็นความคิดที่ดีมากค่ะ สงสัยอีเถิกเอาตำรากอมอไอ้พวย หนุนหัววิชาเลย ไหลเข้าสมอง ว่าการที่น้าแต่พูดเรื่องจริง ให้คนตาสว่างแล้ว ทำให้เรตติ้งมันตก ศาลจะออกหมายเพิ่ม อีเหตุพิษไม่รักแม่ เยี่ยมไปเลยค่ะ ป้ายาน ป้ายานสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ป้ายานยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า วันไหนลูกคนโต ลูกมาถามว่า แม่ให้คนด่ายายทำไม อยากรู้ว่าอีแม่จังเวรถ้วยตะไร จะตอบลูกมันอย่างไร หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มันคงตอบลูกว่า ก็มันดีไง สะใจดี เพราะจะด่าตัวเอง ก็กระดากปากอยู่ กลัวตกนรกเร็ว ไป พวกทำตามแม่ได้เลยนะ ไม่หวงความจังไร พร้อมถ่ายทอด ฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อเงินลูก อย่าคิดมาก แม่อนุญาตให้ลูกเนรคุณ แม่ได้นะ ในภายภาคหน้า กลัวว่ามันจะตบปากลูกแทน คำตอบนะคะป้า แม่ไม่ได้นับถือยายเป็นแม่แล้ว เคารพนับถือ ไอ้คนนำครีมมาให้ขายจนร่ำรวย เป็น อัครมหาเศรษฐี นี่โนน แม่ตอบว่า แม่ไม่เคยได้ยิน ลืมตรีนค่ะ เรื่องของกู ชัวร์ค่ะ คำตอบนี้ แม่จะตอบว่า ยายก็ไม่รักแม่ไง ลูกคงไม่ถามหรอก ขอเพียงให้พ่อแม่หาเงินมาเยอะๆ เพื่อให้เขาซื้อเกมมาเล่น มีของกินดีๆแพงๆ ให้กินทุกอย่าง นอนห้องแอร์เย็นๆสบาย และอยากได้อะไร ก็ได้ทุกอย่าง ตามที่ต้องการก็พอ ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ